ก่อนกราบให้ตั้งจิตว่าเบื้องหน้าของเรามีพระพุทธเจ้า ทางขวามีคุณพ่อ ทางซ้ายมีคุณแม่ ด้านหลังและรอบตัวเรา มีญาติพี่น้อง เพื่อนฝูง และสรรพสัตว์ทั้งหลายร่วมกราบกับเรา เราเริ่มด้วยการยืนตัวตรง แขนอยู่ข้างลำตัว แล้วยกมือพนมไว้ที่หน้าผาก เป็นสัญลักษณ์แทนกาย ที่คอแทนวาจา และที่หน้าอกแทนใจ คุกเข่าลงยืดตัวลงไปให้ร่างกายสัมผัสพื้นดิน พนมมือไว้เหนือกระหม่อม แล้วลุกขึ้นยืน แขนอยู่ข้างลำตัว นับเป็นหนึ่งครั้ง แล้วทำแบบเดียวกัน ต่อไปเรื่อยๆ จนครบตามจำนวนที่เราตั้งใจไว้ ในขณะที่กราบถ้าเป็นไปได้ ขอให้พูดว่าด้วยกายวาจาใจ ข้าพเจ้าขอยึดพระรัตนตรัยเป็นสรณะไปจนกว่าจะถึงการหลุดพ้น การพูดเช่นนี้จะทำให้จิตของเราไม่วอกแวก และถือเป็นการแสดงความเคารพสูงสุดต่อพระรัตนตรัย เมื่อเราพร้อมที่จะเลิกกราบแล้ว เราจะพนมมือไว้ที่หน้าผาก ที่คอและที่หน้าอก การกราบอัสดางคประดิษฐ์นะคะ เป็นวิธีการที่งดงามมาก ในการสลายอัตตาตัวตนของเรา ในการฝึกความอ่อนน้อมถ่อมตนของเราเอง แล้วเราก็ยังได้มีร่างกายที่แข็งแรง ร่างกายที่แข็งแรงก็จะนำไปสู่จิตใจที่เป็นสุขนะคะ ขอเชิญชวนทุกๆคนมาร่วมกราบอัสดางคประดิษฐ์ในช่วงที่เราเฉลิมฉลองพุทธชยันตีกัน เก้า ครั้งใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาที เราจะทำที่ไหนก็ได้ค่ะ
这边刚中为喇嘛，吉尼嘎的尼尼的宗，民间给了年大宗的，刚吉不吉西。